ถามจริงจะไปไหนเนี่ย โอ้ชีสอยู่ด้านนี้อาร์ต ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น มันกิ้งทำไมวะมันกิ้งทำไมวะ พึ่ง ทำไมทำกับเปบอย่างนี้พึ่ง โอ้ my god โอ้ ประตูไม่ใหญ่อาร์ตประตูไม่ใหญ่อาร์ตยังไงยังไงโอ้โห โอ้โหนานๆทีจะไออาร์ต พัง
A mouse has been tied to a rock.
พังพังหมด
Nice.
พังพินาศพังมากๆเหลือเชื่อ
A mouse has been rescued.
โอ้โหโอ้โหโอ้แสงสีแสงสีแสงสี แสบตัว แสบตัวมากสุดยอดอาร์ตแม่ มาทำไมวะ สวย แต่ละคนเนาะ
A mouse has been rescued.
อะไรกันเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
ห้าวละเกินนะอาร์ตนะ มันจะห้าวไปไหนวะโอ้ยพีทโอ้ย โอ้พึ่งจะไล่ บ้าน่ะ ฮึบ ฮึบเอ้ยโอ้โหเกินใครเห็นก็โดน ไอ้คอมโบไม่ บ้านะ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยเกินโอ้ใช่ไหมเนี่ยสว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 ย
A mouse has been eliminated.
เฮ้ยอาร์ต warp เหรอ บ้าน่ะอาร์ต warp เหรอ ดูมัน ดูมันแต่ละคน โอ้ my god แย่ว่ะแย่ด้วยโอ้ my god ช่วยด้วยเอ้ยมีแผนละ ฮึบฮ่าฮ่าทูซิโร่ ไปแล้วจ้า วู้ฮู้ ว่าเรานี่มันเก่งกันนะเนี่ย เฮ้ยไม่นะ โอ้ GM เขียนโค้ดให้การโยนน้ำแข็งโดนเพื่อนอ่ะโอ้แย่มากทุกคน GM เกมนี้โอ้ใจร้ายมากเลย พี่รักพี่เบมจะไปช่วยเพื่อนที่รักเล่นเลยพี่เบมต้องช่วยเพื่อนโอ้ my god โอ้กูถามจริง
Disappeared. Watch out, mouse.
ไอ GM แหละผมว่าพลัง GM ชัดๆอันเนี้ยจริงฟังออกไหมไม่ออกหรอก
Watch out for mouse traps.
ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งการช่วยที่รักของพี่เฟรมได้พี่เฟรมมาแล้วโอ้ my god
Watch out for mouse traps.
ไม่มีใครหยุดยั้งได้แม้ว่าจะเป็น 2-0 แต่กับดักหยุดได้ไปสวยโหที่รักพี่เฟรมบอกแล้วนะไม่มีใครสามารถหยุดยั้งพี่เฟรมได้ <laughs> ยกเว้นกับดัก
Mouse.
ไม่มีใครอยู่ข้างขวาด้วยดิขึ้นท่อไปหมดแล้วอ่ะโอ๊ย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 จ่วยจ่วยจ่วย ต่อไอ้ซูซิโร่ฆ่าเฟรมไม่ได้หรอกนะครับตราบใดที่เฟรมอยู่บนเถาวัลย์นะซูซิโร่ทำอะไรเฟรมไม่ได้อย่างแน่นอน เฟรมมั่นใจว่าโอ้ ทำไมมันไม่ฮิวอ่ะGM แม่งโกง GM โกงทุกคน ที่รักจวย <laughs> ซูชิโร่ทำอะไรเฟรมไม่ได้หรอกนะ สุดยอดเลยที่รักสุดยอดที่สุด อาจจะรู้ว่าเราสามารถรับมือได้หรือเปล่า ผมว่าใช่ผมว่าใช่ ทุกคนระวังนะ ปืนใหญ่ยิง นี่ไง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 
Yeah, boy.
นี่ไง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  เฮ้ยผมนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ทูซิโร่กำหมัดแล้วทูซิโร่กำหมัดแล้ว ชิบหายละ นี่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  run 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 my friend run run แปลงร่างไว้สวย โอ้ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยสาหัสอยู่สาหัสอยู่
来了。就是力量。
โอ้โห เฮ้ยโอ้ทีเดียวน็อกเลยโอ้ my god ไอ้เหี้ยแรงเกินเกิน
送你一块蛋糕。
สวยโอ้เกิน โอ้เกิน เกินโอ้โหเป็ดโอ้เยี่ยมเลยทุกคนโอ้เป็ดไอ้เหี้ยเป็ดเป็ดใจดีมากโอ้ my god โอ้ my god โอ้โห ยอมได้ไงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันไม่ควรยอมนะครับเอาจริงๆอะ ยอย The fuck Oh my god ถามจริง
A mouse has
ไอ้ยังถามจริง ใช่เหรอวะไอ้ยังมันใช่เหรอวะเนี่ย มันใช่เหรอ ไอ้ยังมันใช่เหรอเนี่ย หยาบหยาบจริงหยาบจริงบอกเลยงานนี้หยาบจริง สวยโอ้เกินไปจริงโอ้เกินปุยมุยเกินปุยมุย โอเคสวย สวย
Oh no!
Thank you thank you โอ้เกิน
A mouse has been eliminated.
สวยโอ้โหไอ้แจกันมันลอยมาโดนถามจริงโอ้ my god ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว ได้อยู่ไอ้แจกันแม่งลอยมาโดนโอ้บ้าไปแล้ว เฮ้ยไอ้ชา โอ้ my god โอ้ my god ไอ้เหี้ยเหลี่ยมไม่ได้เลย ได้ไหม พี่ตัวจริงพี่ก็ไม่ใช่แมวอยู่แล้วไหมถ้าถามจริง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นนั่นไหม Impostor ไอ้คุณคิดเป็น impostor ว่ะโอ้ my god ได้เลย มาเลยมาเลยคุณคิดเฮ้ย เตรียมพร้อมมากเราเตรียมพร้อมมากเตรียมพร้อมมากไม่มีปาฏิหาริย์ใดที่จะช่วยคุณคิดรอดจากการที่ผมโซนกำแพงอย่างนี้ได้อย่างแน่นอนนะคุณคิดเตรียมตัวเลยต้องโดนต้องโดน คุณคิดไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  เฮ้ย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 อ้า อ้า ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ